สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ข้าทิดเสา สิมาเว้าเกี่ยวกับทหาร ซึ่งผู้ข้าอยากเว้า โดนแล้วนะครับ แต่ว่าหาโอกาสสิเว้า ก็คิดว่าสิเว้าอีกช่วงหนึ่งก็ใกล้ๆกับมื้อทหารผ่านศึก แต่ว่ามันมีประเด็นมาก่อนน่ะนะ ได้ยินว่าไผบ่อยากเป็นทหาร จ่ายเงินมาก็บ่ต้องคัดเลือกว่าซั่นว่า ผู้ข้าเห็นก็ว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องอยู่ แต่ว่าถูกต้องสำหรับคนรวย แต่ว่าคนจนถ้าบ่อยากเป็นทหาร คือกัน มีทางออกบ่ หรือว่าสิให้เก็บเงิน เอาไว้เพื่อบ่ให้เป็นทหาร เอาไว้เป็นใบเบิกทางเพื่อบ่ให้ได้รับการเกณฑ์ทหาร เฮ็ดจั่งซั้นบ่ แต่คำว่านิยามของคนจนมันบ่คือกัน คนจนบางคนก็พอหาได้ คนจนบางคนนี่ข้าวสิกรอกหม้อก็บ่มี เขามีทางเลือกบ่ ถ้ามีทางเลือกก็เฮ็ดไป ตามที่ผู้ข้าเคยได้เป็นทหาร และเป็นทหารอาสาเด้ อืม บ่แม่นทหารเกณฑ์ ซึ่ง มีการรับสมัครมาแต่สมัยปีสามสิบแล้ว สามสิบเกือบสี่สิบปีแล้ว เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ช่วงนั้นอยู่ในช่วงยุคสงครามพอดี พอประกาศรับสมัครทหาร คนไปสมัครบ่ได้เป็นหลายคนพี่น้องเอ้ย การสมัครก็มีเงื่อนไขพร้อม มีตรวจร่างกาย มีการเทสร่างกาย ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างก่อนสิได้เป็น บาดเป็นมาแล้วมันได้หยัง ได้ความภาคภูมิใจ ได้ใส่ชุดทหาร หวังสิ ช่วยชาติบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรู แต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วมันก็มี หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เห็นแล้วควรสิแก้ไข เป็นหยังเขาค่อยบ่อยากเป็นทหาร คือในช่วงชีวิตเป็นทหารมันเป็นการหยุดชีวิตไว้ หยุดไว้แบบบ่ได้หยังนะ ได้อยู่ ได้ใส่ชุดทหาร ได้สังคมทหาร จบมาได้แบบได้บัตรผ่านศึก แต่ช่วงชีวิตที่เสียไปช่วงที่ชีวิตกำลังเจริญเติบโต กำลังร่ำกำลังเรียน กำลังหาความรู้ ใส่ตัว ช่วงนั้นหยุดไป เพราะการเป็นทหารอาสานี่ สมัยแต่ก่อนนี่เขาให้หาห้าปี อืม ถ้าไปอยู่สองปีก็ลาออกได้ อยู่สามปีก็ได้ สี่ปีก็ได้ ห้าปีก็ได้ อืม ก็อยู่ไป สำหรับคนที่มัก การเป็นทหารอาสาผู้ข้าว่ามันดี อืม มันดีคือว่ากองทัพก็ได้เลือกคนนำ เลือกคนที่มีระเบียบวินัย ไปไว้ในกองทัพ ถ้าไผวินัยบ่ดีก็บ่ต้องเอามัน อืม ไผวินัยดีก็ส่งเสริมมันไป เพราะอยู่นำกันสองปีสามปีมันรู้นะ ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด แล้วการเข้าไปอยู่ในกองทัพ สิ่งที่เสียไปเลยในอดีตที่ผู้ข้าได้เป็นก็คือการศึกษา เสียเลย เรียนอยู่มห้า ลาออกไปเป็นทหารอยู่สามปี สิกลับมาเรียนต่อก็เรียนบ่ได้ สิกลับมาเรียนต่อก็บางคนก็ว่าคือบ่กลับมาเรียนต่อ มันเปลี่ยนไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อืม การที่ออกจากทหารมาเราก็ต้องรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวดิ้นรนหาอยู่หากิน หมู่ก็จบไปเบิดแล้ว สมัยก่อนศึกษานอกโรงเรียนมันก็บ่มี หรืออาจสิมีแต่มันก็หาเรียนยากนะ ถ้าเราได้เข้าไปในกองทัพแล้ว ถ้ามีหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นทหารสองปีหรือสามปี อืม ทหารอาสาเป็นจักสามปี สามปีแล้วก็สองปีลาออกได้ ช่วงในการเป็นทหารก็คือการศึกษาก็อย่าให้ขาด เขาจบมาก็วุฒิการศึกษาก็ได้ติดตัวมา สามารถต่อยอดได้เลยนะบ่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือสิ่งที่ดี แล้วทหารอาสามันเป็นการกองกับคนที่สิเข้าไปอยู่ในกองทัพ ถ้าเขามักเขาก็สามารถศึกษาต่อได้ อืม ถ้าเขามักเขาก็ดิ้นรนขวนขวายเพื่อสิได้เปลี่ยนได้ก็เปิดทางให้เขาได้เปลี่ยนได้สอบ ถ้าเขาบ่มักเขาก็ลาออกมา หรือถ้าเขาบ่ดีกองทัพบ่อยากได้ วินัยมันบ่ดีก็ให้เขาออกไป การที่จ่ายเงินและบอกว่าบ่ต้องเกณฑ์ทหาร มันเป็นการแบ่งชนชั้น ชุดทหารที่ใส่ก็คือชุดคนทุกข์คนยาก คนบ่มีโอกาสในสังคม อืม ถูกไปเป็นทหาร มันเป็นลักษณะนั้น เกียรติยศศักดิ์ศรีก็อาจสิเบิดไปนะ อืม ใส่ชุดทหารได้บ่ได้ยกกล้ามได้คือสมัยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าสิเอาแต่คนยากคนจนไปเป็น คนที่บ่มีทางเลือก มันคิดบ่ถูกนะครับ สำหรับท่านอาจสิถูก แต่ถูกอยู่ครึ่งเดียว ถูกสำหรับคนรวยอะนะ อืม แต่ว่าคนจนคนที่เบิดโอกาสสิให้เขาไปทางใด ก็ลองคิดช่วยกันเอา การเป็นทหารอาสาสมัยแต่ก่อน ผู้ข้าก็ว่ามันดี ดีก็คือหนึ่งคนกองทัพได้คนที่มีความพร้อมที่สิไปเป็นทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะมันมันเป็นการเทรนร่างกายก่อนน่ะนะ อืม จิตใจก็พร้อม สมัยแต่ก่อนนี่ได้ยินเสียงปืนในใจมันห่าวพี่น้องเอ้ย อืม รอบบ้าน เกิดข้าศึก ศึกคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์จบแล้วก็ศึกรอบบ้าน ศึกช่องบก อืม ร่มเกล้า ตาพระยาหมู่นี้ได้ยินเสียงปืนในใจมันขึ้นช่วงเป็นวัยรุ่น บ่มีไผย้านตายดอก แต่ว่าการที่กองทัพย้านคนบ่ไปสมัคร ก็คือลองพิจารณาเบิ่งว่าถ้าเขาเป็นแล้วเขาสิได้หยัง นอกจากได้เป็นทหาร มีเงินเดือน มีสังคม มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เขายัง ถ้าเกิดว่าเขาบ่อยากอยู่ต่ออีก เขาสิได้หยังกลับมา หนึ่งก็ถ้าออกรบก็ได้ใบผ่านศึกมา ถ้าบ่ได้ออกรบก็ได้เกียรติบัตร วุฒิการศึกษา สามารถเข้ามาในอยู่ในสังคมได้ สามารถต่อยอดได้เลย บ่ต้องไปขาดช่วง สมมุติสมมุติว่าเราเข้าไปสามปี พวกจบมสามก็เรียนจบมหก พวกจบมหก ก็ สิได้ต่อเข้าไปปริญญาไป พอเขาออกมาเขาสิต่อยอดได้เลยนะ อืม อันนี้ชีวิตก็บ่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ก็บ่มีแนวเสียก็มีแต่แนวได้คือหมายถึงว่าสองปีหรือสามปีหรือห้าปีที่เราไปอยู่นั่น มันก็บ่ได้เสียโอกาส ทางสังคมทางการศึกษา หรือถ้าเราจบมาแล้วเราได้หยัง หลังจากส่วนมากสิมีแต่คำว่าถ้าเขาไปก็สิได้นั่นได้นี่ได้ค่าตอบแทน ค่าตอบแทนก็ส่ำบ้านส่ำเมืองเขานั่นแหละบ่ต้องเอาเกินนั้นไปดอก อืม หลังจากเขาได้ เอ่อออกรบออกปฏิบัติหน้าที่เขาก็มีเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนให้เพิ่มขึ้น ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เขาจบมาแล้วเขาได้หยัง ได้บัตรผ่านศึกมา สิทธิประโยชน์คือหยังก็ต้องบอกเขาไปว่า อืมหลังจากได้ใบผ่านศึกมาแล้วได้หยังแหน่ค่ารักษาพยาบาลฟรีบ่ อืมมันดีกว่าสามสิบบาทแบบใด เออมีองค์กรที่คอยช่วยเหลือ ประสบ อุบัติเหตุพิกงพิการ องค์การสิช่วยแบบใด หรือถ้ามีภัยพิบัติองค์การสิช่วยแบบใด แก่เข้าเฒ่าไป ก็สิมีแนวช่วยแบบใด อันนี้คือความมั่นคง ในการไป รับ อาชีพทหาร ส่วนมากคนสิบ่รู้นะ จบไปแล้ว ก็คือจบมาเลยออกมาเลย อืมหรือบางคนมีบัตรผ่านศึกออกมาก็บ่ค่อยได้ใช้ คือมันบ่รู้ คือเด็กน้อยรุ่นใหม่สิเข้าไปนี่บอกให้เขาให้มันรู้ว่าเออถ้ามีภารกิจ เออมีภารกิจเฮ็ดประโยชน์คุณต่อประเทศชาติ เฒ่ามาแก่มาสิได้ช่วยหยังหรือบ่ทันเฒ่าบ่ทันแก่สิมีสิทธิประโยชน์หยัง ซึ่งคุมื้อมันมีอยู่แล้วแต่หั้นบ่มีคนอยากเว้า อืมการช่วยเหลือปีละสมัยก่อนปีละสี่ร้อย คุมื้อเป็นปีละพัน สำหรับผู้มีใบผ่านศึก นะครับ แต่สิช่วยเหลือแบบใดก็ค่อยมาว่ากัน เว้าออกไปให้เขาได้รู้เว้าออกไปให้เขาเห็นเห็นแจ้งว่าเป็นทหารเข้ามาก้าวขาเข้ามามันได้หยัง หนึ่งได้สังคมทหารสองได้ชุดทหารสามตัดผมสั้น สี่ได้อบรมวิชาทหารฝึกระเบียบวินัย แต่ข่าวรบออกไปเป็นทหารตัดหญ้าฆ่ามดรับใช้นาย อืม ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันเป็นเรื่องธรรมดา การที่เข้าไปอยู่ในค่ายหลายๆคนค่ายใหญ่ๆ คันบ่ให้ทหารเฮ็ดผู้ใดสิเฮ็ด มันเป็นเรื่องธรรมดา อันหมู่นั้นอย่าสิคิดว่ามันเป็นทางที่มันบ่ดี อืม ตัดหญ้าฆ่ามดรับใช้นายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของทหารอยู่แล้ว สิให้ผู้เฒ่าไปเฮ็ดมันก็บ่แม่นน่ะตัดหญ้าตัดลีปลูกต้นหมอกต้นไม้ อืม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บางค่ายเขามีอะนะ อืม เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็เฮ็ดไป เป็นการฝึกวิชาเจ้าของพร้อม บาดนี้ผู้ข้าสิมาเว้าเรื่องนี้ก็ เรื่องเกี่ยวกับทหารก็อยากมาเว้ามาบอก ว่าเข้าเป็นทหารแล้วมันควรปรับปรุงหยังแหน่ ก็คือควรปรับปรุงพวกนี้ล่ะ การศึกษาอย่าให้ขาด จบมาแล้วได้หยัง ชีวิตไปต่อได้เลยบ่หรือหรือมาเริ่มต้นใหม่ อืม ก็อย่างผู้ข้าเรียนจบ ม.ห้า ไปเป็นทหารอยู่สามปี หมู่จบเบิด เจ้าของสิไปเรียนไสบัดนี้ ไปต่อไส ขาดโอกาส บางคนว่ามักเรียนคือบ่หาเรียน มันสิหาเรียนได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย คนมันต้องดิ้นรนทำมาหากิน แต่อาชีพเจ้าของก็ยากอยู่แล้ว คือโอกาสมันก็เสียไปเลยนะครับ ถ้าเราสามารถเข้าไปอยู่ในค่ายทหารแล้วก็การศึกษาเรียนต่อได้ โดยที่เราบ่ต้องเสียโอกาส มันก็เป็นเรื่องที่สมควรเฮ็ดนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผู้ข้าก็สิมาเว้าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะครับ มีโอกาสผู้ข้าสิมาเว้าให้ฟังใหม่ครับผมสวัสดีครับ